เพราะว่าเอ่อ แบงก์ชาติก็เป็นตัวกำหนด มาตรการการปล่อยสินเชื่อของแบงก์พาณิชย์ ใช่ไหม ก็คือมาตรการต่างๆที่เราปล่อยเนี่ยนะก็แบงก์ชาติเขาก็เป็นคนพูดง่ายๆก็กำหนดกติกาการปล่อยว่าต้องมีสัดส่วนเท่านี้เท่านั้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับงั้นถ้าแบงก์ชาติเขาคลายอะไรมาตรมาตรการลงไปบ้างเนี่ยการปล่อยสินเชื่อก็อาจจะ ได้มากกว่านี้คือในภาพเป็นจริงเนี่ย เอ่อสินเชื่อเนี่ย มีการหดตัวมาต่อเนื่องมาอย่างน้อยตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับ ปีนี้เนี่ยไตรมาสสองเนี่ยสินเชื่อก็ หดตัวนะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังหดตัวประมาณ ศูนย์ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันโดยภาพรวมๆเนี่ยนะครับก็จะมีรายรายใหญ่อะที่ยังขยายตัวได้แต่ก็ ขยายตัวเป็นบวกได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะนอกนั้นก็ก็หดตัวโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะหดตัวค่อนข้าง มากนะครับประเด็นก็คือมันก็ไปโยงกับเรื่อง เรื่องสภาพคล่องนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค้าขายมันก็ พูดง่ายๆมันแข่งขันกันสูงนะ